อืม เนี่ย ไงครับวันนี้ ได้เท่าไหร่แล้ว 200 200ถ้วย
เรื่อยๆ โอ้
เวอร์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 
ย
ตามบ้าบาป้อย
ถ้าอยู่เต็นท์ข้างหน้าถึง
ฝั่งนู่นนะ
ใช่
ได้ฝั่งนู่นนะได้อยู่แล้วครับ มันมีเบียร์ไงฝั่งนู่นอ่ะ
ใช่ มีเบียร์มีโต๊ะนั่งอ่ะ
อืม วันนี้ของผมก็ได้อยู่
โดนลุมแต่วันน่ะ วันนี้อะ
แต่พรุ่งนี้เด้
<laughs>
ทำไมอ่ะ
สามตลาดเด้
ใช่
โอ้
เอาไงล่ะ เรา
ไม่ก็มานั่งตบยุงนะ <laughs>
คนเขาเดินจากซอกกาวเสร็จเขาก็มานี่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
แต่ก็อาจจะช้าหน่อย
ช็อกกาวเลิก4 ทุ่มเราก็เลิก4 ทุ่ม
เท่ากันเลย
หมูกระทะไหมครับ ใช้คนละครึ่งได้ครับ
พี่ดูมีตาสุรพลอยู่ในนี่ไหม
ไม่มี ไม่มีกันนานแล้วรำคาญ
เขาจะไปเฮ็ดตามเราได้นี่เขาจะไปเฮ็ดตามเราได้นี่ ให้เฮ็ดตามเอามาเอาเตาไปพร้อม
ไม่ไม่ไม่
เตามีเพิ่มแค่บอกพี่นิดเราเด้
ผมถ่ายไปอัพ YouTube ไว้
อะไรคะ แค่บอกพี่นิดเราเด้ว่าคันอยากได้นะให้มาเอา
ไม่แกน่ะแกน่าทำเขาอยู่ลำไปมาศน่ะ
ใช
ใช่
่
ถูกต้องเลย
บ้านแกอยู่ในตลาด
ใช่แต่แกไม่เอา อ้อยจะทำให้หลานอยู่ชลบุรีเหมือนกัน
แกไม่มีคนช่วย
อ้อยไม่ได้ห่วงนะญาติพี่น้องแต่อ้อยให้นะแต่แกไม่ทำ
อ่า
น่าทำมากเราไปมาก
ขนาดคนอื่นเนี่ยทุกวันนี้น่ะเจ้าบุรีรัมย์มาขอซื้อ40,000 40,000อ้อยยังไม่ขายเลย มันขายไม่ได้เรายังขายอยู่น่ะถ้าเรายังขายอยู่เขาต้องมาซื้อกับเรา
อ่า ใช่ครับ
เขาจะไม่ซื้อกับคนอื่น สงสารเขา
ไม่ต้อง ถ้าขายก็คือเราต้อง ทำส่งอ่ะยังเราต้องส่ง
ใช่ ใช่
อืม
ถ้าเรา
ยัง
ขายน้ำจิ้มไม่ได้
ครับ
ขายสูตรไม่ได้อ่ะ
ขายสูตรเข้าไปต่อยอดหมด มันทุกแฟรนไชส์นั่นแหละ ทุกแฟรนไชส์เขาไม่ให้สูตรน้ำจิ้มไง
ครับ อืม เขาก็ขายแฟรนไชส์แล้วก็ทุกอย่างเขาทำส่งเหมือนเดิมครับ
ใช่
หมูกะทะไหมครับ
ต้องขยันขึ้น
จ่ายคนละครึ่งได้ครับผม
สวัสดีครับ
มากับใคร
นี่ไงเดินมาพอดีเลยแม่ นะโบ นะโบ
ขายลูกชิ้น เออ แล้วถ่ายคลิป เออ มี
อยู่นี่
ไปแล้วหนุ่มหาไปแล้วซื้ออะไร เพื่อนใครเพื่อนพ่อไอเนี่ยน้องแม่
อันเนี้ยเพื่อนพ่อน้องแม่
น้องแม่เพื่อนพ่ออะไรเหรอไปถาม
เห็นไหม เพื่อนพ่อน้องแม่
แม่ไป กินหมูกระทะไหม ไปไหนอะ แต่ถ้าปีนี้มีบิงโกก็น่าจะได้นะตรงเนี้ย
ทำไมไม่มีหนู
เออทำไมเขาไม่เอาลง
เขาไม่มาลงหรือเปล่า
เออแปลกๆ ทุกปีมาเดี๋ยวเนาะ
ใช่ครับปีที่แล้วก็มานะ ถ้าบิงโกมาก็มีผมกับพี่เล่อะทุกวันน่ะ
ทำไมอ่ะ
บิงโกไง
อ๋อชอบ
บิงทุกวัน
บิงทุกวัน
ได้ที่แล้ว
นี่เราได้ใส่เนยไหม
ใส่ ใส่ให้มันหอม
อืม
แต่ก็ไม่ใส่เยอะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวลูกค้าติมาว่า
บางคนไม่กิน
ใช่บางคนไม่กิน ใส่แค่พอให้มัน
ครับ
หอมๆนิดนึง
ผมไปย่างอยู่ไอ้ภูชี้ฟ้า เนยหมด2 ก้อนน่ะ กินกัน อากาศมันเย็นเนาะ
ใช่
เด็กด้วยนี่โอนจ่ายค่าหมูเขานั่นนี่4,300เลยนี่เรื่องมามึงก็ทำมาโอน
เมื่อวานติดลบ100อ่ะพวกผมอ่ะ
<laughs>
จ่ายค่าแรงแล้วก็ซื้อของวันเนี้ย
โอ้ยของมันต้องลงทุนล่ะ
อืม
โอ้ร้อนมือหมดละ มือไหม้จ้ะมือไหม้
น้ำจ้า จีหมูยังไม่หมดเลยนี่สั่งเพิ่มอีก30 กลับมาแล้วกลับมา อัดไปก่อนไม่มีขาด ให้เต็มที่เลย ปวดหัวตลาดสู ไม่ตรงเป้านะจ้าวันนี้ ยอดทะลุเป้าจ้ะ
อันไหน
เอา100
จ้า
เขากลับบ้าน
กลับบ้านเขาบอกว่าขอน้ำจิ้มเยอะๆ
น้ำจิ้มเยอะๆ
เขาฝากซื้อเขาเคยมาซื้อแล้ว อาถือ เอาเดี๋ยวกลับมา
อยู่นี่ยังมีโอกาสได้นั่งเด้แต่อยู่ข้างหน้าเต็นท์ข้างหน้าน่ะ
เออ
ยืนตลอดงานจ้า
โอ้ยไม่อยากนั่งด้วยถ้าแบบนั้นน่ะ
ใช่
<chuckles>
ปีที่แล้วผัดกันแบบผัดไม่ไหวอ่ะ
ฮะ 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 ทำไม มึงไปทำอะไรมา ตรวจทำไม
ปีที่แล้วลองเข้าปีแรกด้วย
อ๋อ
แค่ปวดหลังเหรอ
แต่
ปีแรกเจ้าแรก
งานในเนี้ยงานน่ะงานอะไรนะงานตรุษจีนอ่ะ ตรุษจีนเขาจะให้ชมรมร้านอาหาร
เป็นคนจัด
เป็นคนจัดบูธอ่ะ แต่คนจัดงานก็สามารถ
เลือก
เลือกเต็นท์ได้ จองไว้ไง
วันไหนวันไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้ววันไหนพี่น้ำจะได้มา แม่ แล้ววันไหนพี่น้ำจะได้มา
ครับ
จ้า ได้
เดินมาเห็นตอนเข้ามาพอไปถึงนู่นตรงไหนวะ
แม่แล้ววันนั้นหนูล่ะ
ไปเจอน้องป๊อปคอร์นถามเนื้อย่างอยู่ตรงไหนวะ
ปีนี้ได้สุดประเทศอ่ะ
อันนี้เขาให้เราเองเหรอหรือเราเลือก
เขาให้ เพราะว่าเรามาทีหลังเขาแล้วไง
อ๋อ น้องแปบแล้วไม่ได้เข้าเลย
ไม่ น้องแปบไปแล้วมันขายไม่ได้ยอด
จ้าจ้า
พอไม่ได้ยอดปุ๊บเราก็เหนื่อยเปล่า
อันนี้เอาแยกน้ำจิ้มได้ไหม
ได้
เออจ้ะ เพราะเผื่อลูกมันกินคำสองคำ ไม่เหมือนนัดเก่าใช่ไหมหนองแปบ
อะไรนะ
ไม่เหมือนตอนอยู่นัดเก่าเนาะนัดเก่าขายดีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ แต่นัดใหม่
เขาจำล็อกไม่ได้หรือเปล่า ลูกค้าเก่าอ่ะ
มันเดินไกลครับ กว่าจะถึงอ่ะ
นั่นแหละ อันนี้คุณคิดค่าโรงแรมไหม งานนิ้วอ่ะ
800ครับ
วันละเหรอ
ไม่ตลอดงานครับ
ก็ไม่แพงนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอาตัวเองใช้สิทธิ์ใช่ไหม
จ้าใช้สิทธิ์
แล้วไปใช้สิทธิ์